ก็ถ้าสมมุติว่าใครชื่นชอบอาร์ตทอยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการจัดแบบ แกลเลอรี่ที่ใหญ่มากๆครั้งแรกนะคะ ที่ Pop Mart ร่วมกับศิลปินดังๆเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะฮิโรโนะนี่ก็มากันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ใหญ่มากแล้วก็มีหลายห้องมากๆ มีทั้งห้อง painting ห้องดูแบบมีซื้อของห้องผลงานของศิลปิน เรียกได้ว่าเป็นงานแรกที่ยิ่งใหญ่มากๆ ก็มาติดตามกันได้ แล้วบอกเลยว่ามันจะฮิวใจให้เราได้ยิ้มๆเลยค่ะ
อืมอ่ะมาถึงล่าสุดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หลายคนแบบว่าเออคือฮากับภาพครอบครัว
คืออย่างที่เคยสัมภาษณ์ไปทุกครั้งแล้วแหละว่าถ้าอะไรแล้วทำให้ลูก happy หนิงยินดีที่จะทำทุกอย่างแล้วก็มันงานน้องณิรินมีงาน2วันวันหนึ่งจะเป็นละครเวที อีกวันหนึ่งก็จะเป็นทำวงใช่ไหมคะส่วนละครเวทีเนี่ยคือเขาก็เดินเข้าไปออดิชั่นเองจากที่หลายๆคนรู้คือตอนนี้ทุกอย่างมันผ่านไปได้แล้วหนิงรู้สึกว่าน้องกลับมามีความสุขแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่น้องอยากทำ เหมือนเดิมแล้วทำ เขาใช้คำว่าจะใช้คำว่าทำได้แล้วก็ได้แต่ว่าโอเคมันข้างหน้าก็ต้องพัฒนาไปอะไรอย่างเงี้ย อีกเยอะๆแต่ก็ตรงนี้คือรอยยิ้มของเขาคือมันคุ้มค่า กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ
เออเห็นบอกว่าเราเห็นลูกโชว์เราร้องไห้เลย
มากๆน้ำตาไหลเลยเพราะว่านี่ วันนี้เรื่องราวทุกอย่างผ่านไปละแล้วเชื่อว่าน้องก็เข้าใจแล้วว่ามันผ่านไปยังไงก็พูดได้ว่าเรื่องเป็นยังไงคือน้องอาจจะโดนที่โรงเรียนว่า น้องเป็นลูกดาราน้องถึงมีโอกาสที่จะได้เต้นได้ร้องถ้าไม่มีแม่เป็นดาราน้องก็ทำไม่ได้แล้วก็พ่อกับแม่เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วกิจกรรมอะไรที่บางครั้งน้องอยากร่วมในเรื่องของดนตรีหรือเรื่องของศิลปะก็จะมีเพื่อนบางกลุ่มก็ไม่ยอมให้เขาไปเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยไปร่วมด้วย แล้วสิ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เขารัก พอเวลามันอยู่ที่โรงเรียนมันเลยทำให้ความมั่นใจตรงนี้ของเขาอะหายไปหมดคือเอาเป็นว่า งานที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง entertainment เรื่องแสดงเนี่ยเขาจะทำที่โรงเรียนไม่ได้เลยแต่ถ้าสมมติว่าเขาอยู่ข้างนอกกับพวกเราอย่างเงี้ยเขาก็จะทำได้เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่มีสายตาใครจับจ้องมันเลยบอกได้อย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วอ่ะลูกเราอ่ะสังคมของเด็กอ่ะมันสำคัญที่สุดคือสังคมในโรงเรียนอันนี้สำคัญซึ่งคุณครูเองแล้วก็บุคลากรทุกคนในโรงเรียนเองอ่ะทราบเรื่องนี้พอสมควรก็มีการแบบช่วยกันหลายๆทางเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับเขาเราเองเราก็มีการแบบปรึกษาคุณหมอนอกรอบช่วยกันนอกรอบทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนๆอะไรเงี้ยแล้วพอเขาขึ้นไปแล้ววันหนึ่งเขาเดินเอากระดาษมาให้แม่แล้วบอกว่า หนูตัดสินใจแล้วว่าหนูจะเข้าไปออดิชั่น ได้ไม่ได้หนูไม่รู้แต่เนี่ยหนูจะไปออดิชั่นเขาก็พูดอย่างนี้ก็ตกใจหนูบอก อย่าเลยลูกอย่าทำเลยเพราะเดี๋ยวถ้ามัน fail ขึ้นมาอย่างเงี้ยหนิงกลัวเขาจะเสียใจไปมากกว่านี้เขาก็ยิ้มหวานแบบแต่หนูได้แล้วค่ะ โอ้โหแบบ มันนั่นมันคือ step หนึ่งแล้วพอวันที่เขาจะขึ้นไปโชว์จริงๆอ่ะ มันยากมากนะกับเด็ก11ขวบที่จะต้อง เขายังไม่ได้เป็นเด็กที่เก่งแต่เขากล้าที่จะเอาชนะคำสบประมาทของคนหลายๆคน
อืม
พี่หนิงครับ
แสดงว่าปลดล็อกตัวเองได้แล้วใน
สำหรับเขาตอนนี้หนิงเชื่อว่าเขาปลดล็อกตัวเองได้แล้วค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้เขาเคยแบบว่านอยถึงขนาดแบบไม่อยากไปโรงเรียนมาบ่นกับเราเลยไหมครับ
นอยถึงไม่อยากไปโรงเรียนคงไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าพอเวลามีกิจกรรมอะไรที่จะต้องทำในลักษณะเกี่ยวกับการร้องเล่นเต้นระบำการที่แบบกิจกรรมเกี่ยวกับการแสดงซึ่งทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าตรงเนี้ยเขาอะรักตรงเนี้ยตั้งแต่เล็กๆแล้วหนิงเองอะเป็นคนที่ยังไม่อยากให้เขาทำแล้วพอวันเนี้ยหนิงก็ว่าเขาก็เก่งเขาเก่งที่เขาจะกล้าหาญที่เขาจะทำคือชื่นชมเขาแค่นั้นชื่นชมในความกล้าหาญแต่ในผลงานก็ถ้าอยากจะทำจริงๆก็ต้องพยายามฝึกฝนแล้วก็พัฒนากันต่อไป
แล้วเดินทางกว่าจะทำได้หนิงเขามีมาปรึกษามาคุยกับพี่หนิงบ้างไหมก่อนหน้านี้ที่เรื่องบรรยากาศการอยู่ในโรงเรียนกับเพื่อนๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
คือถามว่าเขาอาจจะไม่ค่อย คือถ้าไม่หนักจริงๆอ่ะเขาจะไม่ค่อยมาพูดแต่ส่วนใหญ่หนิงจะรู้เรื่องแทบทุกเรื่องเพราะว่าคนรอบๆตัวหนิงอ่ะทั้งครอบครัว คนที่ออฟฟิศหรือแม้กระทั่งคุณหมออ่ะหรือครูที่โรงเรียนอ่ะเราทำงานร่วมกันเป็นทีมค่ะ เราก็จะรู้ว่าโอเคประโยคนี้เราจะให้ใครเป็นคนเข้าไปคุยประโยคนี้เราจะให้ใครเป็นคนเข้าไปคุยเรื่องนี้หรือหนิงจะคุยเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรื่องบางเรื่องอ่ะ ให้คนอื่นคุย จะดีกว่าให้ตัวเองคุยคือบางคนอาจจะมองว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องเล็กๆเนอะแต่ถ้าสำหรับเด็กคนนึงแล้วมันเป็นเรื่องที่ เป็นสังคมบูลลี่ในโรงเรียนหรือแม้กระทั่งบางคนก็คิดว่าหนิงเวอร์ไปหรือเปล่าแต่สำหรับเด็กคนนึงอ่ะการบูลลี่ คำบางคำ มันคือทั้งชีวิตของเขา ในสังคมเขาตรงนั้นนะคะ
วันนั้นเราก็เลยไปให้กำลังใจทั้งตัวเราเองทั้งแล้วก็ทั้งจินด้วยจินนี่เขาไปเองหรือว่าเราชวนหรืออะไรยังไง
ใช่หนิงก็ ในของจินหนิงก็บอกว่าวันนี้ลูกมีงานแสดงแบบนี้แล้วก็ณิรินอยากให้ไปนะเขาก็ยินดีที่เขาจะทำ
แสดงว่าเขาก็พร้อมที่จะทุ่มเทแบ่งเวลาให้ลูกได้ถ้ามันเป็นอะไรที่แบบเพื่อลูกแบบนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
คือถ้าสำหรับลูกเนี่ยแล้วถ้าเราเอ่ยปากอะเขาก็พร้อมที่จะทำค่ะ
อืมตอนนี้ลินเจอพ่อแม่แบบพร้อมหน้าพร้อมตาเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็อย่างที่เห็นเลยแหละรอยยิ้มเขาโลกทั้งใบของเขาก็คือ ก็คือสิ่งที่เขาเห็นคือหนิงยังแอบพูดกับเขาขำๆกับคนรอบๆข้างเลยบอกว่าบางทีแม่ก็แอบน้อยใจเหมือนกันเนอะทำแบบทุกเรื่องเลยแต่โลกทั้งใบจริงๆก็คือแค่เจอหน้าพ่อ
แสดงว่าเขา
แต่หนิงถึงบอกมาว่าหนิงรู้ว่าโลกทั้งใบของเขาคือการเจอหน้าพ่อเนี่ยมันทำให้ตัวหนิงเองอะสำหรับหนิงอะไรก็ได้ถ้าทำให้ลูกหนิงยิ้มได้
นี่ลินว่าไงบ้างคะได้แบบมาเจอหน้าพ่อ
วันนั้นเขาก็ดีใจค่ะเขาก็ดีใจแล้วหนิง ว่าเขาโตขึ้นเยอะมากอะเวลาใครชมเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกกับคนที่ชมเขาทุกคนบอกว่าให้ชมแม่หนูอะไรอย่างเงี้ย พูดแล้วอะ
จะร้องไห้เลยดิ
ชมว่าเนี่ยแหละเบื้องหลังณิริน
ให้เครดิตแม่
เออ
อืมใช่
อ่า
จริงๆวันนั้นพี่หนิงกังวลว่าจะกลายเป็นจุดโฟกัสของคนอื่นๆที่อยู่ในงาน
น้ำตา
โอ้โหแน่นอน มันไม่แปลกเนอะกับการที่เรื่องราวของเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะใหญ่โตพอสมควรกับปี2ปีที่ผ่านมาแล้วพอวันที่คนสองคนที่มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตในสังคมแล้วต้องไป อยู่ตรงนั้นอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ว่าที่เราไม่โดนใครมองแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะเราก็เป็นธรรมชาติของเราอ่ะดีที่สุดธรรมชาติของเราคือสิ่งที่ดีที่สุดไม่ต้องไปปั้นแต่งว่าเอ้ยตอนนี้เรามาเรารักกันนะอะไรอย่างนี้หรือเรามาเราคือเกลียดกันนะคืออารมณ์ไหนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่น่ารักหนิงก็จะพูดเลยหยุดอย่าทำอย่างนี้เขาก็เออโอเคโอเคคือเราก็จะเป็นธรรมชาติของเรา
อืม
ก็ชื่นชมว่าเฮ้ยนี่แหละเครดิตพ่อแม่ทำเพื่อลูกจริง
คือหนิงบอกเลยไงคะว่าจริงๆแล้วอ่ะทุกวันเนี้ยครอบครัวหย่าร้างกันเยอะมากจะหย่าร้างกันยังไงคุณจะตีกันยังไงจะทะเลาะกันยังไงก็แล้วแต่ ทุกวันเนี้ยหนิงกับจินเองถามยังมีทะเลาะกันไหมยังมีเรื่องราวส่วนตัวยังเคลียร์กันไม่ลงตัวไหมยังเคลียร์กันไม่ลงตัว แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยถ้าเป็นเรื่องของลูก เราต้องละลายความโมโหของเราสองคนเพราะว่าเด็กคนหนึ่งเป็น เขาไม่สมควรที่เขาจะต้องได้รับอะไรมากไปกว่าที่เขารับแล้วแล้ว เด็กบางคนเขาก็พยายามที่จะสู้ด้วยเหมือนกัน
อืม
เราต้อง ไอ้สิ่งเหล่านี้มันคือของขวัญที่เขาควรจะได้รับการชดเชยในสิ่งที่เขาเคยเจ็บปวดอะ
จริงนี่ลินมีบอกไหมว่าอยากให้แบบว่าพ่อแม่มาเจอกันบ่อยๆอะไรเงี้ย
บ่อยๆ
ไม่นิรินไม่ได้พูดค่ะนิรินไม่ได้พูดค่ะ
ก็เป็นวาระโอกาสไปอะไรแบบ
คือจริงๆหนิงมีถามนิรินว่าอย่างเงี้ยหนูเคยถามเหมือนกันว่า จะอยากยังไงเขาก็บอกว่าก็ไว้ค่อยคุยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าณวันนี้สิ่งที่เป็นอยู่ตรงเนี้ยเขา happy แล้วเขาก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆแล้วเขาค่อนข้างที่จะเข้าใจ ว่าสถานการณ์มันอะไรยังไง
ของครอบครัวเป็นยังไงในตอนนี้อะไรอย่างนี้
อ่า
หนิงว่าคือทุกคนมองว่าเขาเข้าใจแต่เอาจริงๆอะเด็ก11ขวบอะเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนเราเข้าใจหรอกเขาเพิ่งผ่านโลกมาแค่11ปีเองใช่ป่ะพวกเราอะผ่านโลกมาจนแบบ50จะ50แล้วอะเขาไม่มีทางเข้าใจได้เหมือนเราค่ะแก่ว้ายพูดหลุดออกมาจะ50ค่ะ
เออ
นั่นแหละ
แต่เรารู้สึกไงที่แบบว่าคนแบบว่าชื่นชมว่าแบบเราแบบว่าเออแบบทำเพื่อลูกได้เต็มที่ได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย
คือกำลังใจวันนี้หนิงแบบขอบคุณแบบไม่รู้จะขอบคุณยังไงอ่ะขอบคุณจริงๆหนิงรอวันนี้เหมือนกันนะรอคือบางครั้งในการสัมภาษณ์ข่าวหลายๆข่าวบางครั้งเราพูดอะไรออกไปหรือเราทำอะไรออกไปบางทีคนก็จะไม่เข้าใจเราแต่หนิงอยากจะบอกทุกคนเลยอ่ะไม่ต้องคาดหวังให้ใครเข้าใจอะไรเราใดๆทั้งสิ้นหรอกรอแค่เวลาเท่านั้นเวลามันถึงจะพิสูจน์ว่า ใครเป็นยังไงแล้วณเวลาที่จะพิสูจน์ว่าใครเป็นยังไงตัวเราเองเราก็ต้องพยายามแบบ เข้าใจแล้วก็พัฒนาให้มันได้ในทุกๆวันด้วยเพราะเรื่องราวแต่ละวันมันก็ร้อยวันพันเหตุการณ์เนี่ยก็พยายามใช้สติให้มากที่สุดถ้าหลังจากเนี้ยวันไหนอาจจะมีหลุดบ้างหรืออะไรใดๆก็อย่าโกรธกันเลยอ่ะเพราะว่าหนิงก็พยายามทำให้ดีที่สุดสำหรับเด็กคนหนึ่งที่แบบที่หนิงจะทำได้แล้วก็ดีที่สุดที่จะทำให้ตัวหนิงเองต้องมีความสุขด้วยอะค่ะ อือฮึ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ